เซอร์ไพรส์กันสุดๆครับ Apple เปิดตัว iPad mini 5 แล้วครับ พร้อมจำหน่ายแล้วครับ สเปคจะเป็นยังไง หน้าตาจะเหมือนข่าวหลุดข่าวลือก่อนหน้านี้ไหม ไปชมกันครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ และอย่าลืมกดปุ่มรูปกระดิ่ง เพื่อให้ YouTube แจ้งเตือนทันทีที่มีคลิปใหม่ๆครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ หลังจากที่เมื่อวานนี้เราได้เผยแพร่คลิปภาพหลุดของเคส iPad mini 5 ที่คาดกันว่าจะเปิดตัวในวันที่ 25 มีนาคมนี้ครับ แต่ Apple ก็มีเซอร์ไพรส์ครับ เพราะชิงเปิดตัว iPad mini รุ่นที่ 5 บนหน้าเว็บ พร้อมวางจำหน่ายไปเรียบร้อยครับ เมื่อวันที่ 19 ที่ผ่านมา โดยไม่รอให้ถึงวันงานวันที่ 25 มีนาคมนี้ครับ สำหรับ iPad mini 5 นี้ ทิ้งห่างให้ผู้ใช้ต้องรอมากว่า 4 ปี หลังจากวางจำหน่าย iPad mini 4 ครับ สำหรับดีไซน์ของรุ่นที่ 5 นี้ ตรงกับข่าวหลุดกันมาก่อนหน้านี้ครับ นั่นคือใช้ดีไซน์เดิมๆ แบบเดียวกับ iPad mini 4 เลยครับ ทั้งหน้าตา การออกแบบ ตำแหน่งปุ่มต่างๆ ลำโพง พอร์ต Lightning และที่สำคัญ ช่องแจ็คหูฟังยังอยู่นะครับ iPad mini 5 มาพร้อมชิป A12 Bionic พร้อม Neural Engine แบบเดียวกับที่ใช้บน iPhone XS XS Max และ XR ครับ โดย Apple บอกว่าด้วยชิป A12 Bionic ทำให้การทำงานต่างๆ เร็วกว่า iPad mini 4-3 เท่าเลยครับ สำหรับตัวเครื่องนั้นมีความบางเพียง 6.1 มิลลิเมตร และมีน้ำหนักแค่ราวๆ 300 กรัม พกพาสะดวก พร้อมแบตเตอรี่ใช้งานได้นานสูงสุด 10 ชั่วโมงครับ สำหรับหน้าจอของ iPad mini 5 นี้ ยังคงใช้หน้าจอขนาด 7.9 นิ้ว การแสดงผลแบบ Two Tone ที่ทำให้ใช้งานได้สบายตา พร้อมความละเอียด 2048 x 1536 พิกเซล ด้วยความละเอียดของพิกเซลที่ 326 พิกเซลต่อนิ้วครับ ในส่วนของกล้องหลังมีความละเอียด 8 ล้านพิกเซล เป็นกล้องเดี่ยวไม่มีแฟลชนะครับ รองรับการถ่ายวิดีโอที่ความละเอียดสูงสุด 1080p ครับ ส่วนกล้องหน้ามีความละเอียด 7 ล้านพิกเซลครับ ที่สำคัญข่าวดีก็คือ iPad mini 5 รองรับการทำงานร่วมกับ Apple Pencil อีกด้วยครับ แต่เป็น Apple Pencil รุ่นแรกนะครับ ในส่วนของตัวเครื่องนั้นมีมาให้เลือก 3 สีครับ คือสีเงิน สีทอง และสีเทา Space Gray ในส่วนของความจุมีให้เลือก 2 ขนาดคือ 64 GB และ 256 GB ครับ การเปิดตัวในครั้งนี้ Apple ได้ประกาศราคาสำหรับเครื่องที่จะจำหน่ายในประเทศไทยแล้วครับ โดยรุ่น 64 GB แบบ Wi-Fi ราคา 13,900 บาทครับ และสำหรับรุ่น 64 GB แบบ Wi-Fi บวก Cellular ราคา 18,400 บาทครับ สำหรับรุ่น 256 GB แบบ Wi-Fi ราคา 18,900 บาทครับ และสำหรับรุ่น 256 GB แบบ Wi-Fi บวก Cellular ราคา 23,400 บาทครับ และตอนนี้ Apple ก็เลิกขาย iPad mini 4 ที่หน้า online store ไปแล้วนะครับ สำหรับกำหนดการวางจำหน่าย iPad mini 5 ในบ้านเรายังไม่ระบุครับ แต่น่าจะภายในเดือน 2 เดือนนี้ครับ มาเมื่อไหร่ ผมจะรีบมาอัปเดตข้อมูลให้ทราบเลยครับ สำหรับเพื่อนๆที่กำลังเล็งกำลังตัดสินใจซื้อ iPad mini 5 ดูจากหน้าตา สเปค ถูกใจกันมากน้อยแค่ไหนครับ คอมเมนต์มาเล่าให้ฟังกันบ้างนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม และพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ